สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่อง การขอใบอนุญาตซื้ออาวุธปืนหรือใบป.3 สำหรับท่านที่ยังไม่รู้ หรือท่านที่กำลัง จะดำเนินเรื่อง แต่ไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไง ท่านที่ต้องการซื้อปืนมาไว้ใช้งาน ผมจะมาเล่าประสบการณ์จริงที่ผมไปเจอมาให้ฟังนะครับ แบบเข้าใจง่ายๆ อันแรกที่ผมไปอำเภอไปเจอเจ้าหน้าที่ เจ้าหน้าที่ก็จะสอบถามประวัติเรา ว่า ต้องการซื้อปืนไปทำอะไร เคยใช้อาวุธปืนหรือเปล่า มีคดีติดตัวไหม เพราะว่าถ้ามีคดีติดตัว ถ้าเป็นคดีร้ายแรง เจ้าหน้าที่ก็จะบอกได้เลยว่าอาจจะไม่ผ่าน หรือไม่ผ่านเลย แต่ถ้าคดีที่ไม่ร้ายแรง ก็ยังพอจะมีช่องทางได้ แต่ส่วนตัวของผมเนี่ย ไม่มีคดีผมก็เลยไม่ได้สอบถามตรงนั้นว่าต้องทำยังไง ส่วนเรื่อง ที่ท่านถามว่า เคยใช้อาวุธปืนมาก่อนไหม ท่านบอกว่า ถ้าไม่เคยใช้มาก่อนเนี่ย อาจจะต้อง เข้าคอร์สฝึกอบรม เพื่อจะ เอาใบประกาศมาแนบเอกสารเพื่อยื่นขอ ใบป.3 นะครับ ของผม ผมบอกว่าผมเคยใช้มาก่อน ในตอนที่ผมเป็นทหาร ผมก็เลยต้องข้ามขั้นตอนนั้นมาไม่ต้องไปเข้าคอร์สฝึกอบรม เอกสารที่ต้องเตรียมไป ก็จะมี บัตรประชาชนตัวจริงสำเนาบัตรประชาชน ทะเบียนบ้านตัวจริงสำเนาทะเบียนบ้าน แล้วก็ statement ย้อนหลัง6 เดือน แล้วก็ ทรัพย์สินที่เรามีอยู่ครับไม่ว่าจะเป็น เล่มรถโฉนดที่ดิน เอกสารการทำธุรกิจอะไรต่างๆเนี่ยครับยิ่งมีเยอะยิ่งดีครับ เตรียมไป เท่าที่ใช้ก็ประมาณนั้นครับ พอหลังจากนั้น เจ้าหน้าที่ ที่อำเภอก็จะออกหนังสือให้เรา ไป พิมพ์ลายนิ้วมือที่สถานีตำรวจ เพื่อให้ตำรวจนำลายนิ้วมือของเราเนี่ยไปตรวจว่าเรา มีประวัติอะไรไหม ทำ ความผิดอะไรมาหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ครับ ผมก็ไปที่สถานีตำรวจเพื่อจะไปพิมพ์ลายนิ้วมือ แล้วเจ้าหน้าที่ตำรวจก็จะรวบรวมลายนิ้วมือ ไปส่ง ตรวจอีกทีหนึ่ง ขั้นตอนนี้จะใช้เวลาอยู่ประมาณเดือนหนึ่งครับ เพราะว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจว่าต้องรวบรวม ให้ได้เยอะๆแล้วไปทีเดียว พอหลังจากนั้น ถ้าลายนิ้วมือเราผ่าน เราไม่มีคดีอะไร เจ้าหน้าที่ทางอำเภอเขาก็จะโทรติดต่อมาให้เราไป ดำเนินการขั้นตอนต่อไปนะครับ พอผมไป หาเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ก็จะถามว่า ต้องการ ซื้อปืน ขนาดไหน ขนาดอะไร อย่าง.22 .38 9 มม.หรือลูกซอง อะไรประมาณนี้นะครับ ของผมวันนั้นผมขอ ขนาด.38ไป ท่านก็เลยถามว่า จะเอาอะไรเพิ่มไหมสามารถขอได้ทีละหลายๆกระบอกเลยนะ ผมก็เลยขอลูกซองเพิ่มมาอีก1กระบอก เป็นสรุปว่าวันนั้นผมขอมาทั้งหมด2ใบ.38ใบหนึ่ง ลูกซองใบหนึ่ง ค่าใช้จ่าย ของผม อยู่ที่กระบอกละ 5,000 บาท เป็นค่าบำรุง อำเภอเจ้าหน้าที่บอกมาอย่างนั้นนะครับ ส่วนตัวผมก็ยินดีครับ เพราะว่าผมฟังมาจากหลายๆท่านที่ไปขอใบอนุญาตเนี่ย ถ้าขอแบบ รอได้เนี่ยก็ไม่ต้องเสีย 5,000 บาทเหมือนผมเนี่ยอาจจะรอ 5 เดือน 6 เดือนหรือเป็นปีบางคนก็ ไม่ได้เลยเงียบไปเลยก็มี สำหรับส่วนตัวผมแล้วผมว่า 5,000 บาทเนี่ยผมก็โอเคยินดีที่จะจ่าย วันนั้นผมก็ ขอมา2ใบ ก็จ่ายไป10,000แล้วก็จะมี เพิ่มเติมอีกก็คือเป็นลายเซ็นผู้ใหญ่บ้าน ถ้าเราเอาไปให้ผู้ใหญ่บ้านเซ็นเอง ก็ได้ไม่ต้องเสียตังค์ แต่ถ้าเราไม่สะดวก ทางเจ้าหน้าที่จัดการให้เจ้าหน้าที่ก็ขอ อีก500 บาท ต่อกระบอกนะครับ สรุปแล้ว1กระบอกเนี่ยผมเสียเงิน ค่าใบอนุญาตป.3 เนี่ย 5,500 บาท วันนั้นผมขอ2กระบอกก็ 11,000 บาท ท้องที่อื่นอาจจะ ไม่เป็นอย่างผม แต่สำหรับอันนี้ผมมาเล่าประสบการณ์โดยตรงจากตัวผมเองให้ฟังนะครับ แล้วก็ช่วงที่ผมขอใบอนุญาตเนี่ยจะเป็นช่วงโควิด ระบาดร้ายแรง ไม่สะดวกที่จะไปซื้อปืน ที่ร้าน ผมก็เลยต้องซื้อผ่านช่องทางออนไลน์นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาเล่าให้ฟังว่าการซื้อปืนช่องทางออนไลน์ จะได้ปืนจริงไหม จะได้ปืนมือหนึ่งไหม จะโดนหลอกหรือเปล่า เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาเล่าประสบการณ์จริงให้ฟังนะครับ สำหรับคลิปนี้ ผมขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ